สวัสดีจ้ามาต่อกันคลิปนี้เลยนะครับกับคลิปนี้เป็นคลิปการทำขนม ถ้วยนะครับ แบบโบราณโบราณนะครับก็นะครับจะมีรสชาติหวานหอมนะครับแล้วก็มีกลิ่นใบเตยเล็กๆเพราะเราได้ใส่ใบเตยนะครับเข้าไปในนี้ด้วยนะครับฉะนั้นมันก็จะมีความหอมหวานนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับใครอยากจะ ออเดอร์มาได้เลยนะครับมีแค่40กล่องเท่านั้นนะครับเราทำกันแค่40ชุดนะครับนี่นะครับหน้าตามันจะประมาณไหนลองดูกันนะครับ นี่นะครับ นะครับขนมถ้วยแบบโบราณนะครับ เราไม่ได้สารปรุงแต่งอะไรเลยนะครับไม่ได้ใส่เลยนะครับตอนนี้กำลังทำขนมถ้วยให้ทานกันอยู่นะครับ นี่นึ่งมาแล้วร้อนสดจากเตาเลยนะครับ นะครับใครชื่นชอบขนมไทยๆนะครับแบบโบราณโบราณก็มาลองหาทานกันได้เลยนะครับกับขนมถ้วยแบบโบราณตรงนี้นะครับรสชาติหวานหอมมันอร่อยนะครับมีแค่40ชุดเท่านั้นนะครับสวัสดีเจเล็กกวนยูเสียงหวานนะครับ นะครับ บอกเลยว่าอร่อยเลิศนะครับเดี๋ยวเปิดหน้าเตาให้ดูสักนิดได้ไหมครับนี่ เดี๋ยวมาดูหน้าเตานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมเห็นไหมใครชอบทานขนมถ้วยครับมานะครับดูหน้าตาขนมถ้วยเลยนะครับรับรองว่านะครับ หวานหอมอร่อยแน่นอนนะครับใครสนใจก็ออเดอร์มาได้เลยนะครับมีแค่40ชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับ ของมีน้อยจริงๆนะครับของมีน้อยจริงๆนะครับอยากให้ลองซื้อไปรับประทานกันดูนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยที่เข้ามานะครับมาดูหน้าตาขนมถ้วยหน่อยแบบโบราณโบราณของเรานะครับที่นำมาเสนอให้กับผู้ท่านได้ลองรับประทานกันดูนะครับ นี่นะครับขนมถ้วยแบบโบราณหวานหอมร่อนอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเดี๋ยวเมนูต่อไปผมจะมาไลฟ์นะครับกับคลิปของปลานึ่งนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูปลานึ่งกันต่อในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับใครจะเอาขนมถ้วยนะครับรีบจองมาเลยมีแค่40ชุดนั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ